จักรวาลของเรานั้นมีความสวยงามภายในตัว และมีอะไรให้น่าค้นหาอย่างไม่มีที่สิ้นสุด บางภาพแสดงเห็นถึงความยิ่งใหญ่ เสียจนทำให้รู้สึกว่า ตัวเรานั้นช่างเล็กจิ๋วยิ่งกว่าฝุ่นผงเสียอีก ในขณะเดียวกันบางภาพก็ถึงกับทำให้เราเริ่มรู้สึกหวั่นๆและเคว้งคว้าง ถึงอย่างนั้นภาพของจักรวาลและอารมณ์ความรู้สึกต่างๆที่เห็นได้ในนั้นเมื่อรวมๆกันแล้ว มันช่างแสนวิเศษมากราวกับว่าบนท้องฟ้านั้นมีเวทมนต์สะกดให้เรารู้สึกอยากออกไปสำรวจ และอยากรู้เรื่องราวต่างๆว่ามีที่มาที่ไปอย่างไร ดวงดาวกำเนิดขึ้นมาได้อย่างไร ทำไมมันจึงเกิดขึ้น การตื่นขึ้นของดาวแรกเกิด กลุ่มเมฆฝุ่นที่หนาแน่นที่เห็นอยู่ตรงหน้านี้ก็คือ วัตถุเฮอร์บิกฮาโร ภายใต้ความอลหม่านของแสงสว่างนี้มาจากดาวฤกษ์กำเนิดใหม่ภายในกลุ่มดาวโอไรออนบี ซึ่งอยู่ไกลจากโลก หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ ปีแสง วัตถุเฮอร์บิกฮาโรนี้ได้จุดประกายให้เนบิวลาได้สว่างไสวขึ้นมา และที่นักดาราศาสตร์รู้ว่าภายในเมฆฝุ่นนี้มีดาวฤกษ์กำเนิดใหม่ซ่อนตัวอยู่แน่ๆนั้นก็มาจากหลักฐานของลำเจ็ตก๊าซไอออนไนซ์ที่ถูกพ่นออกมาจากดาวฤกษ์และได้ปะทะเข้ากับกลุ่มของเมฆและก๊าซบริเวณใกล้เคียง จนก่อให้เกิดเป็นภาพที่สวยงามดังที่ได้เห็นรูปนี้ถ่ายไว้ได้โดยกล้องโทรทัศน์อวกาศฮับเบิลในปีคศ สองพันสิบห้า เมื่อดาวฤกษ์ก่อตัวขึ้นมาจากกลุ่มเมฆโมเลกุลไฮโดรเจนเย็นขนาดยักษ์เหล่านี้แล้ว มวลสารรอบๆก็จะยุบตัวลงมาภายใต้แรงโน้มถ่วงมหาศาล และหมุนอย่างรวดเร็วจนสร้างเป็นแผ่นจานแบนๆกระจายออกมาจากดาวแรกเกิด แม้ว่าดาวเคราะห์จะรวมตัวกันเป็นกลุ่มก้อนอยู่ภายในจานแห่งนี้บ้างแล้ว แต่พวกมันส่วนใหญ่ก็จะถูกดูดกลืนเข้าไปสู่ใจกลางของดาวฤกษ์อยู่ดี เนื่องจากระบบดาวยังอยู่ในช่วงเริ่มต้น นั่นก็คือในขั้นของโปรโตสตาร์ ซึ่งกำลังอยู่ในสภาวะหิวกระหาย พร้อมเขมือบทุกสิ่งที่ขวางหน้า กาแล็กซี่ดอกทานตะวัน ภาพที่เห็นอยู่นี้ก็คือกาแล็กซี่ เอ็ม หกสิบสาม หรือในอีกชื่อหนึ่งว่า เอ็น จี ซี ห้าศูนย์ห้าห้า ถือเป็นดาราจักรก้นหอยชนิดหนึ่ง เด่นสง่าอยู่ทางซีกฟ้าเหนือในกลุ่มดาวหมาล่าเนื้อ ห่างไกลจากโลกประมาณ หกสิบ ล้านปีแสง มันมีขนาดที่ใกล้เคียงกับทางช้างเผือกของเรามาก นั่นคือมีเส้นผ่านศูนย์กลางราว หนึ่งแสน ปีแสง ใจกลางของกังหันสว่างสดใส ส่วนแขนของกังหันก็ดูน่าหลงไหลไม่แพ้กัน ความสวยงามนี้บางครั้งผู้คนต่างเรียกมันว่า The Sunflower Galaxy หรือ Galaxy ดอกทานตะวัน ในอีกแง่หนึ่งแล้วก็เหมือนราวกับว่ามันกำลังหมุนควงอย่างนุ่มนวลพร้อมกับพาเอากระแสของดาวต่างๆบริเวณรอบๆเคลื่อนที่ตามไปด้วย เมื่อรวมเอาดวงดาวต่างๆรอบนอกเข้าไปด้วยแล้วก็จะพบว่าดาราจักรแห่งนี้มีอาณาบริเวณที่ยืดขยายออกไปไกลเกือบ หนึ่งแสนแปดหมื่น ปีแสงจากจุดศูนย์กลางเลยทีเดียว ในขณะเดียวกันเรายังสามารถมองเห็นกาแล็กซีบริวารอื่นของ เอ็ม หกสิบสาม ได้อีกด้วย โดยมองจากภาพมุมกว้าง รวมถึงกาแล็กซีแคระจางๆที่เพิ่งถูกค้นพบใหม่อีกห้าแห่ง ซึ่งในอีกไม่กี่พันล้านปีข้างหน้านี้ พวกมันก็จะเข้ามารวมกันอยู่ในเขตกระแสรอบดาว เอ็ม หกสิบสาม การชนกันของดาราจักรหนวดแมลง ห่างไกลออกไป หกสิบ ล้านปีแสง ทางตอนใต้ของกลุ่มดาวนกกา เราจะพบกับสองกาแล็กซีขนาดยักษ์ที่กำลังชนกันอยู่ ภาพจากกล้องโทรทัศน์อวกาศฮับเบิลนี้ แสดงให้เราได้เห็นถึงซากขบวนรถไฟอันโดดเด่นที่ทอดยาวออกไปสู่อวกาศไปไกลกว่า ห้าหมื่น ปีแสง และเชื่อมโยงกันเป็นเส้นทางระหว่างทั้งสองกาแล็กซี ซึ่งเกิดขึ้นภายหลังจากการปะทะกันมานานกว่าหลายร้อยล้านปี ทั้งสองกาแล็กซีนี้ประกอบไปด้วยกาแล็กซี เอ็น จี ซี สี่ศูนย์สามแปด และกาแล็กซี เอ็น จี ซี สี่ศูนย์สามเก้า ซึ่งความมหัศจรรย์อย่างหนึ่งก็คือ แม้ทั้งสองกาแล็กซีจะชนกันแล้ว แต่เราแทบจะไม่เห็นดาวฤกษ์ภายในนั้นชนกันเลย อีกทั้งเรายังมองเห็นกลุ่มก๊าซและฝุ่นปริมาณมหาศาลบริเวณใจกลางของการชนกัน ซึ่งบ่งบอกว่ากำลังมีดาวฤกษ์ทารกเกิดใหม่อยู่เป็นจำนวนมากในขณะที่กระจุกดาวและสสารระหว่างดวงดาวบางส่วนจะถูกเหวี่ยงออกสู่อวกาศด้วยแรงโน้มถ่วงอย่างยากที่จะดึงกลับมาได้ การศึกษาการชนกันของกาแล็กซีแห่งนี้จะเป็นประโยชน์อย่างมากต่อการทำความเข้าใจถึงสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับทางช้างเผือกของเราในอนาคตในอีกราว สี่พันห้าร้อย ล้านปีต่อไปจากนี้ ที่บ้านของเราจะชนกับดาราจักรแอนโดรเมดาที่อยู่ห่างไกลจากเรา สองจุดห้า ล้านปีแสง และรวมตัวกันเป็นดาราจักรทรงรีขนาดใหญ่ในอนาคต ภายหลังจากการรวมตัวกันของทั้งสองกาแล็กซี โครงสร้างของมันจะมีขนาดที่ใหญ่ขึ้นกว่าเดิมนับแสนปีแสง และมีชื่อเรียกให้กับคู่กาแล็กซีแห่งใหม่นี้ว่า ดาราจักรหนวดแมลง ภูเขาไฟอันเงียบสงบในมหาสมุทรแห่งพายุ ภูเขาไฟแห่งนี้มีชื่อว่า Mons Rümker ซึ่งเป็นโดมภูเขาไฟที่มีความสลับซับซ้อนกว้าง เจ็ดสิบ กิโลเมตร และอยู่สูงขึ้นไปเหนือพื้นผิวที่ราบอันกว้างใหญ่ของดวงจันทร์ราว หนึ่งพันหนึ่งร้อย เมตร อันเป็นที่รู้จักกันในบริเวณ Oceanus Procellarum หรือมหาสมุทรแห่งพายุ The Ocean of Storms โดยแสงของดวงอาทิตย์ที่ส่องมายังพื้นที่บริเวณแห่งนี้ ได้ทำให้เกิดเงาปรากฏเป็นเส้นทแยงแบ่งระหว่างกลางคืนและกลางวันอย่างเห็นได้ชัดเจน ทอดยาวขึ้นมาจากฝั่งทางซ้ายล่างของภาพขึ้นไปยังสุดขอบเหนือ และด้วยการที่แสงของมันตกกระทบบนภูเขาไฟเช่นนี้ จึงทำให้เราสามารถมองเห็นเงาของมันในอีกด้านหนึ่ง แล้วเห็นว่ามันมีลักษณะที่นูนเด่นออกมาบนพื้นผิวที่ราบเรียบ ภาพที่ได้รับมานี้มาจากภารกิจชางเอ๋อห้าของจีน เสาแห่งการก่อกำเนิด เสามืดเหล่านี้ดูเหมือนราวกับเป็นเสาแห่งการทำลายล้าง แต่ความจริงแล้วพวกมันกำลังให้กำเนิดดวงดาวอยู่ ภาพนี้คือภาพเสาที่อยู่ด้านในของเนบิวลาอินทรีถ่ายไว้ได้โดยกล้องโทรทัศน์อวกาศฮับเบิลในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า ซึ่งเผยให้เห็นถึงกลุ่มก๊าซที่ระเหยออกมาจากเสาโมเลกุลไฮโดรเจนและฝุ่น โดยเสาแต่ละต้นนั้นมีความยาวหลายปีแสง และมีความหนาแน่นเชิงความโน้มถ่วงมาก ซึ่งเป็นสัญญาณบ่งบอกถึงการกำเนิดดวงดาว และที่ปลายของแต่ละเสานั้นเราสามารถมองเห็นถึงการแผ่รังสีที่ส่องสว่างออกมาได้ ซึ่งนั่นเป็นแสงแรกเกิดของดาวฤกษ์จำนวนมาก เนบิวลาอินทรีตั้งอยู่ในกระจุกดาวเปิด เอ็ม สิบหก ในกลุ่มดาวงูที่อยู่ห่างออกไปจากโลกประมาณ เจ็ดพัน ปีแสง และมีความส่องสว่างปรากฏเท่ากับ หก จนสามารถมองเห็นผ่านกล้องโทรทัศน์ขนาดเล็กได้ และสามารถมองเห็นได้ชัดเจนสุดในเดือนกรกฎาคม เนบิวลาอินทรีถูกค้นพบครั้งแรกในปีคศหนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบห้า โดยนักดาราศาสตร์ชาวสวิส ชองฟิลิปเดอเชโซ ปัจจุบันมันเป็นหนึ่งในบรรดาวัตถุท้องฟ้าที่มีชื่อเสียง และสามารถสังเกตเห็นได้ง่ายที่สุด ดวงดาวที่ก่อตัวอยู่ในเมฆแมกเจลลันเล็ก ถ้าถามว่ายังมีดาวฤกษ์ก่อตัวอยู่ด้านนอกของทางช้างเผือกอยู่ไหม ก็ต้องตอบว่ามี และนี่คือภาพหลักฐานของเนบิวลา เอ็น จี ซี สามสี่หก ที่ถ่ายเอาไว้ได้โดยกล้องฮับเบิล ซึ่งภายในกลุ่มก๊าซมโหฬารนี้ประกอบไปด้วยกระจุกดาวฤกษ์เกิดใหม่เป็นจำนวนมาก เรียงรายทอดยาวไปไกลถึง สองร้อย ปีแสง เนบิวลา เอ็น จี ซี สามสี่หก ตั้งอยู่ในกลุ่มดาวแมกเจลลันเล็ก ซึ่งเป็นหนึ่งในกาแล็กซีบริวารของทางช้างเผือก อยู่ห่างไกลจากเรา สองแสนหนึ่งหมื่น ปีแสง ในกลุ่มดาวนกทูแคน จากการสำรวจ เอ็น จี ซี สามสี่หก นักดาราศาสตร์สามารถระบุประชากรดาวฤกษ์ที่กำลังก่อตัวได้จากแถบมืดของกลุ่มฝุ่นอันหนาแน่นที่ตัดขวางในภาพ ซึ่งภายใต้ความกดดันของธรรมชาติและแรงโน้มถ่วง ได้ไปก่อให้เกิดเป็นแสงทารกแรกของดาวฤกษ์ได้อย่างงดงาม โดยแสงเฉดสีแดงที่เห็นในภาพก็คือ แสงของดาวฤกษ์วัยละอ่อนที่พยายามมุดออกมาจากฝุ่น หากมองขึ้นไปด้านบนของภาพ จะเป็นกระจุกดาวที่เริ่มมีอายุมากขึ้นแล้ว โดยความไม่สม่ำเสมอของกาแล็กซีขนาดเล็กอย่างเมฆแมกเจลลันเล็ก จัดว่าเป็นหนึ่งในรูปแบบของกาแล็กซีที่พบเห็นได้ส่วนมากในเอกภพยุคเริ่มต้น ก่อนที่พวกมันจะรวมกลุ่มกันกลายเป็นกาแล็กซีที่มีขนาดใหญ่ขึ้นภายหลัง ล็อกแมนโฮล นี่คือบริเวณท้องฟ้าที่มีชื่อว่าล็อกแมนโฮลตั้งอยู่ในกลุ่มดาวหมีใหญ่ เป็นภาพสำรวจด้วยแสงอินฟราเรดโดยหอดูดาวเฮอร์เชล จุดเล็กๆทั้งหมดนี้คือภาพของกาแล็กซีที่อยู่ห่างไกล รวมกันเป็นรูปแบบของจุดแสงที่เรียกว่าพื้นหลังอินฟราเรดของจักรวาล จากการศึกษารูปแบบนี้จึงทำให้นักดาราศาสตร์สามารถตรวจวัดปริมาณของสสารมืดที่ใช้สร้างกาแล็กซีและดาวฤกษ์อายุน้อยในนั้นได้ ซึ่งหาไม่ได้อีกแล้วในกาแล็กซีทางช้างเผือกของเรา ดังนั้นนักดาราศาสตร์จึงต้องอาศัยการศึกษาข้อมูลจากกาแล็กซีที่อยู่ห่างไกลโพ้นในจักรวาลแทน หลุมอุกกาบาตเมเซียในภาพสามมิติ เนบิวลาสว่างไสวและกระจุกดวงดาวต่างๆจำนวนมากบนท้องฟ้าส่วนใหญ่ที่เราเห็นนั้น มักมีความสัมพันธ์กับรายชื่อของชาร์ลเมเซีย นักดาราศาสตร์ชาวฝรั่งเศสที่ได้จดบันทึกเอาไว้ในคริสตศตวรรษที่ สิบแปด นอกจากนี้แล้วชื่อของเขายังถูกนำไปใช้เรียกหลุมอุกกาบาตขนาดใหญ่สองแห่งนี้ด้วย ซึ่งมีหน้าตาที่โดดเด่นเหนือใครๆพวกมันตั้งอยู่ในทะเลของดวงจันทร์ขนาดใหญ่ที่เรียกว่าแมแฟคันดิทาคัส โดยหลุมด้านซ้ายมีชื่อว่าเมเซีย ส่วนหลุมด้านขวามีชื่อว่าเมเซียเอ ซึ่งมีมิติขนาดอยู่ที่ สิบห้าคูณแปด และ สิบหกคูณสิบเอ็ด กิโลเมตรตามลำดับ ส่วนรูปร่างลักษณะภายนอกของหลุมที่เห็นว่ายืดออกนั้น มีคำอธิบายว่ามาจากวิธีการพุ่งชนของอุกกาบาตที่มีมุมตื้นเกินไป จนทำให้มันกระดอนไปยังอีกฝั่งหนึ่ง จากซ้ายไปขวา และก่อให้เกิดเป็นรูปทรงดังที่เห็นในภาพ และแสงอาทิตย์ที่ตกกระทบมายังพื้นที่แห่งนี้ ทำให้เรามองเห็นถึงรูปร่างของมันได้อย่างชัดเจนที่มีทิศทางเคลื่อนไปด้านขวา หากดูด้วยแว่นตาแดงน้ำเงิน คุณจะสามารถมองเห็นภาพนี้ในสามมิติได้ ภาพถ่ายความละเอียดสูงนี้ได้รับมาจากภารกิจอพอลโล สิบเอ็ด ในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า เศษซากของซูเปอร์โนวา เนบิวลาสปาเกตตี มันเป็นเรื่องง่ายมากที่จะหลงทางอยู่ภายในวังวนของเส้นใยที่ซับซ้อนเหล่านี้ นี่คือภาพของ ซีเม หนึ่งสี่เจ็ด ซึ่งกำเนิดขึ้นมาจากการระเบิดครั้งยิ่งใหญ่ในอดีต ที่ปัจจุบันยังคงหลงเหลือเห็นถึงร่องรอยความสวยงามแห่งการทำลายล้าง นอกจากนี้แล้วมันยังมีชื่ออื่นอีก เช่น ชาร์ปเลต สองขีดสองสี่ศูนย์ และมีชื่อเล่นว่า เนบิวลาสปาเกตตี โดยชื่อนี้มีที่มามาจากลักษณะทางกายภาพของมันที่เป็นเหมือนดังกลุ่มก้อนของเส้นสปาเกตตีที่ม้วนพันกันอยู่ เราสามารถมองเห็นเนบิวลานี้ได้จากภายในกลุ่มดาววัวและกลุ่มดาวสารถี ครอบคลุมพื้นที่เกือบ สาม องศา หรือเทียบเท่าได้กับดวงจันทร์เต็มดวง หก ดวงบนท้องฟ้า ซึ่งที่จริงแล้วมันมีขนาดใหญ่กว่านั้นมาก เพราะขนาดจริงๆของมันกว้างถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีแสง และอยู่ไกลจากเรา สามพัน ปีแสง ภาพนี้ถูกถ่ายไว้ได้ผ่าน Narrow Band Filters เพื่อจำกัดความยาวของคลื่นสเปกตรัมแม่เหล็กไฟฟ้า โดยสีแดงและสีน้ำเงินอมเขียวในภาพนั้นก็คือ แสงที่เปล่งออกมาจากอะตอมของไฮโดรเจนและออกซิเจนที่แตกตัวเป็นไอออน เศษซากของซูเปอร์โนวานี้มีอายุผ่านมาแล้วประมาณ สี่หมื่น ปี นี่หมายความว่าแสงแรกของการระเบิดครั้งยิ่งใหญ่ของมัน เพิ่งจะเดินทางมาถึงโลกเมื่อราว สี่หมื่น ปีที่แล้ว ซึ่งตอนนั้นเรายังเป็นมนุษย์หินกันอยู่เลย โดยกลุ่มแก๊สที่กระจายตัวออกมาไม่ใช่ผลพวงเดียวที่เกิดขึ้นมาจากเหตุการณ์ในครั้งนั้น แต่ความหายนะของจักรวาลมันยังได้ทิ้งดาวนิวตรอนหรือพัลซาร์ไว้ด้วย ซึ่งมันก็คือแกนของดาวฤกษ์ที่หลงเหลืออยู่แต่เดิม ที่ในตอนนี้มีขนาดเล็กและหนาแน่นมาก และกำลังหมุนอย่างรวดเร็ว